สวยจบแล้วจบแล้วจบแล้ว ประมาณนึง สวยไอ้สัตว์ ครับชนะครับ สวย
ถ้ามึงบอกว่ามันง่ายมึงก็มาทำดู แล้วกูไม่ได้ขอให้พวกกระจอกมันเข้ามาฟังกูแล้วมันต่างกันมึงทำทรงแต่กูทำทุน ถ้ามึงไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟังเพราะยังมีคนที่เขาต้องการกู และกูจะไม่คุยเชิญคนต่อไปเสียเวลาลุยแล้วก็เดินต่อไปพวกกูสนกันแต่เพลงที่เป็นดังเพลิงก่อไฟมึงทำจบไปไอ้กระจอกไม่ได้มีผลต่อใจจิตใจครับแคบแพมกันจังเลยนะไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูขจัดเป็นขยะคัดแยก
สวย
วัดที่หมัดหรือที่มวยหรือรามในบรรทัดก็ยับในนัดแรก ผลมันออกมาชัดแจ้งมึง shut the fuck up copy ที่มึงพิมพ์มาทั้งหมดเหมือนจะดีไปทุกอย่างแต่มึงขาดเพียงอย่างเดียวคือตากะชักแย่เดี๋ยวกูจะพูดไปให้ชัดถ้าไม่ชอบขนาดนั้นไม่ต้องฟังไอ้สัตว์มึงนั้นไม่ควรจะมาเช็คเพราะว่าเพชรยังเป็นเพชรพวกกูไม่ธนบัตร
ไหว สวย
ทำกันตั้งแต่ยังไม่โตคนเขารู้ปุริโอพวกกูราดีดับนอดีดับชัตเตอร์ฟอร์มึงมันดีแต่พูดเอาแต่พิมพ์คนอย่างมึงกูไม่ฟังไอ้สัตว์ถ้ามึงบอกว่ามันง่ายมึงก็มาทำดูแล้วกูไม่ได้ขอให้พวกกระจอกมันเข้ามาฟังกูแล้วมันต่างกันมึงทำทรงแต่กูทำทุนถ้ามึงไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟังเพราะยังมีคนที่เขาต้องการกูและกูจะไม่คุยเชิญคนต่อไปเสียเวลาลุยแล้วก็เดินต่อไปพวกกูสนกันแต่เพลงที่เป็นดังเพลิงก่อไฟมึงทำจบไปไอ้กระจอกไม่ได้มีผลต่อใจ
เลิกรั่วเลิกหลอนมึงอ่ะไม่ใช่พ่อกูไม่ต้องสอนจบป่าถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวให้สองไปกดกิ่งมีของไปส่งปากมึงอะหมาเดี๋ยวได้หอนไอสัตว์อ่ะอยากดึงอยากกลางแต่ตะกะมึงแบบอย่างป่วยคุยเพลงมึงอย่างห่วยแต่บางคนไม่มีเพลงดีแต่ปากอยากจะเฟี้ยวมากอยากเป็นที่ยอมรับแบบอยากให้คนมาช่วยอ่ะเหมือนมึงอยากพกผ้าได้ถ้วยอ่ะถ้าไม่หยุดพูดได้คุยเดี๋ยวกูโยกหน้าให้ด้วยและสิ่งที่พวกกูทำก็เพราะว่าใจรักฮะไม่ต้องชงให้ไปทางนั้นแค่มึงอยู่กันเฉยๆมันคงไม่ตายมั้งและถ้ากูพูดมึงไม่เข้าใจมึงก็ไปตายซะ
สวย วะ สวย สวยโมทำเยอะ เดี๋ยว ดีจัด
ถ้ามึงบอกว่ามันง่ายมึงก็มาทำดูแล้วกูไม่ได้ขอให้พวกกระจอกมันเข้ามาฟังกูแล้วมันต่างกันมึงทำทรง
เหี้ย
ทำทำทำเยอะทำเยอะโม
แต่กูทำทุนถ้ามึงไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟังเพราะยังมีคนที่เขาต้องการกูและกูจะไม่คุยเชิญคนต่อไปเสียเวลาลุยแล้วก็เดินต่อไปพวกกูสนกันแต่เพลงที่เป็นดังเพลิงก่อไฟมึงทำจบไปไอ้กระจอกไม่ได้มีผลต่อใจ
สวยโมสวยไอ้เหี้ย
เออมาดิสัตว์
ไอ้สัตว์ยัง